และถ้าผลออกมาเพื่อไทยสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ครับ
มีนโยบายเร่งด่วนในใจแล้วหรือยัง
ผมพูดไปหลายวงแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ พรรคเพื่อไทยเสนอตัวมาเป็นคณะรัฐมนตรีเนี่ย เราไม่ได้มีแค่นายกรัฐมนตรีคนเดียวที่ทำงาน เรามีทีมงานที่พร้อม ทั้งทีมงานภาคสังคม ทีมงานภาคการศึกษา ทีมงานภาคความมั่นคง ทีมงานภาคเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นมันไม่มีเรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวที่มันด่วนมาก เรื่อง LGBTQ+ การสมรสเท่าเทียมที่เขามีสิทธิ์ในการเลือกเพศสภาพ เรื่องนี้สำหรับบางคนอาจจะไม่สำคัญ แต่สำหรับกลุ่มชน LGBTQ+ นี่เป็นเรื่องหลักที่เขาหายใจ ทุกลมหายใจที่เขาอยากได้ สิทธิที่มันเท่าเทียมกับ ชายแต่งงานกับหญิงหญิงแต่งงานกับชาย ผมไม่เห็นเหตุผลใดๆทั้งสิ้นที่ทำไมนโยบายนี้หรือกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ถูกคลอดไปเมื่อ4 ปีที่ผ่านมา ใช่ไหมเราจะบอกว่าอันนี้สำคัญน้อยกว่าเรื่องของปากท้องเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เลย เรื่องยาเสพติดที่ลูกก็ยังติดยาเสพติดอยู่ ผู้ติดยา ต้องเปลี่ยนสถานะจากผู้ติดยาให้เป็นผู้ป่วย ไม่ใช่เป็นผู้ผิด เราต้องเร่งกวาดล้างให้เร็วๆที่สุด ผู้ผลิตยาต้องได้รับโทษอย่างสูงสุด ยึดทรัพย์ใช้เวลานานต้องยึดให้ได้เร็วที่สุด เพื่อจะตัดต้นตอการผลิตของยาเสพติด นะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เรื่องของการปราบปรามคอร์รัปชันก็เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องเดินทางไปต่างประเทศไปเจรจาเรื่องการค้าก็เป็นเรื่องใหญ่ SME เองปัจจุบันนี้ก่อนโควิดเป็นสัดส่วน 40% ของ GDP ตอนนี้ลดลงไปเหลือ 35 คุมแรงงานอยู่ประมาณ 50% เข้าถึงแหล่งเงินทุนไม่ได้ เปิดตลาดใหม่ไม่ได้ แล้วอะไรจะเป็นนโยบายเป็นภารกิจแรกล่ะครับ ทุกนโยบายที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้เป็นภารกิจแรกหมดของพรรคเพื่อไทย